เรามักเป็นตัวร้ายในเนื้อเรื่องของคนที่ไม่ชอบเราเสมอ พอดีเราก็ได้ดูทงอีอะเนาะ ถ้ามีใครเคยดูทงอีก็ต้องรู้จักสนมจางเนาะจางอกจอง ซึ่งจางอกจองก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครได้ดูสองเรื่องเนี้ยเขาก็จะเกิดการเปรียบเทียบเนาะก็คือทงอีก็จะมีจางอกเรื่องทงอีก็จะมีจางอกจองเป็นตัวร้ายใช่ปะส่วนเรื่องจางอกจองที่เป็นตัวเอกก็จะมีทงอีเป็นตัวร้ายอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ชื่อทงอีหรอกนะ แล้วก็ ทีนี้มันก็เลยเกิดทำให้เราแบบว่า คิดเนาะคิด คือเรากำลังดูทงอีอยู่ไงตรงเนี้ย เราก็เลยเกิดคิดว่ามันก็แบบว่ามัน คือเราดูเรื่องทงอีใช่ปะเลยทำให้ไปนึกถึงเรื่องจางอกจองเหมือนกันมันเลยแบบว่าก็เคยดูมาแล้วแหละแต่ก็ดูอีกแต่อยู่ดีอยู่ดีๆอ่ะมันก็เกิดการไอ ความคิดเนี้ยขึ้นมาคือว่าไอประโยคเนี้ยมันก็เคยมันก็มีอยู่ทั่วไปอะแหละเชื่อดิ หลายๆคนก็เคยได้ยินเรื่องที่บอกว่าเราก็เคยเป็นตัวร้ายในเนื้อเรื่องของคนอื่นซึ่ง เราก็เลยมาลองคิดไว้บอกว่าแล้วไอ้คนร้ายอะในเป็นคนร้ายในเนื้อเรื่องของคนอื่นน่ะเราเลยสงสัยไว้ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า ตัวที่เขาร้ายในชีวิตของคนอื่นน่ะแล้วจริงๆอะเขาเป็นคนร้ายจริงๆหรือเปล่าอย่างเรื่องทงอีอย่างเงี้ย จางอกจองเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความร้ายใช่เปล่าแต่เขาก็มีเหตุผลของเขาอะ ส่วนเรื่องจางอกจองเนี่ยจางอกจองที่คิมแตฮีเล่นน่ะ ถึงนางถึงจะมีคนบอกว่าเขาเป็นตัวร้ายใน ประวัติศาสตร์เกาหลีอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบว่า มีความร้าย ในแบบของเขาอะที่แบบเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งอะ ซึ่งสุดท้ายแล้วอะมันก็อยู่ที่แบบว่า คนน่ะ จะสื่อสารออกมายังไงก็เหมือนยกตัวอย่างซีรีส์อะใช่เปล่าล่ะซีรีส์ยังไงมันก็คนละคนแต่ง คนละอะไรอย่างงี้เหมือน คนอะไรนะผู้กำกับ อะไรอย่างเงี้ยนักแสดงคนละคนอะไรอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่การสื่อสารน่ะแบบว่ามันอยู่ที่มุมมองของคนน่ะมุมมองของคนว่าเฮ้ยจะมองคนเนี้ยเป็นยังไงจะมองคนเนี้ยเป็นยังไงแล้วแบบว่ามันก็เหมือนถูกสานต่ออะอย่างเราทำคลิปไปเมื่อวานอะเนาะที่แบบว่า ความพูดอะคำพูดที่สืบต่อๆกันมาแม่งสามารถทำร้ายคนได้อะทั้งๆที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ไม่รู้เรื่องจริงของเขาเหมือนกัน มันเลยทำให้ เราเกิดสงสัยไงว่าแล้วคนร้ายอะ คนร้ายที่แบบว่า ที่ตัวเราอะยกตัวอย่างตัวเราใช่เปล่าตัวเราก็จะมีคนที่แบบว่าเหมือนเป็นตัวร้ายในชีวิตเราเหมือนกันใช่เปล่าเราเลยเกิดสงสัยไงว่าแล้วเขาอะ เป็นคนร้ายจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่ คิดเองว่าเขาอะเป็นคนร้ายหรือว่าเขาแค่ มารับหน้าที่คนร้าย ในบทละครที่เราเล่น ก็คือคนทุกคนน่ะมันก็มีตัวละคร เอกก็คือตัวเรา ทุกคนอยู่แล้วอะเออแล้วคนอื่นน่ะก็จะคือตัวรองตัวประกอบอะ นึกออกเปล่า แล้วก็แต่ละคนเขาก็จะรับหน้าที่ไม่เหมือนกันเนาะก็เหมือน ยังไงอะ ก็คือ <laughs> ไม่รู้ดิเชื่อดิไม่ได้เชื่อดิก็คือว่าก็รู้แหละว่ามันก็จะมีคนคิดแบบนี้อยู่แล้วแหละแต่เราแบบว่า เหมือนอยากมาบ่นอะอยากมากลั่นกรองความคิดตัวเองเนาะ <laughs> เออพอนึกแล้วก็ มันเหมือนมีตัวอย่างให้เห็นไง เพราะว่าเรื่องชีวิตจริงอะเราก็ไม่ไป รู้ชีวิตใครได้มากกว่า ตัวเจ้าตัวเขาเอง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ชีวิตเราไปมากกว่าตัวเราเอง เพราะฉะนั้น ทุกสาเหตุอะมันมีเหตุมีผลกันหมดแหละ ว่าทำไมเขาถึง คนที่เรามองเขาว่าเป็นตัวร้ายในชีวิตเราอะ ถึงมีแบบนี้ เราเลยคิด ก็คือตอนเนี้ยเรากลับคือว่าพอเราโตขึ้นใช่เปล่าเรากลับคิดว่า เขาก็แค่หลงทางอะ เหมือนเราอะ เราบอกตรงๆเราก็เป็นตัวร้ายในชีวิตคนอื่นเหมือนกัน อืม แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งเว้ยที่แม่ง เคยหลงทางมาก่อนน่ะ ซึ่งเอายอมรับตรงนี้ก็ยังหลงอยู่แต่แบบ ไม่ได้หลงแบบถลำลึกไปไกลอะ <laughs> ก็นะ ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของชีวิตตัวเองเนาะโฟกัสตัวเองดีกว่า